ตัดเรียบร้อยฮะ ขึ้นชะตีเมียว โดด เล่นไปเลยไม่คิดมาก แป๊บหนึ่งนะ เช็คก่อน <laughs> อืมฮึ ดูก่อนดูก่อน ขึ้นไหมนะ ขึ้นไหมนะ Very good ขึ้นขึ้นขึ้น เออเออ ได้ยินไหมเนาะ โอเค stream ปกติ
ダヴィンチちゃんの素敵な工房にようこそ。今日は何がお望みかな？
เดี๋ยวสิ มีอะไรบ้างเนี่ย
交換交換と。さあ、まだ見ていくかい？結構。
ยืมรูนคนละได้
マナプリズムと交換する？いいとも。では、
เออเอามาได้
今回の品物を紹介しよう。
จะไปอัพตัวนะฮะ นะฮะ นะ แล้วก็ไปเก็บในนี้เลย อ้าวผมยังล็อกอินไม่ได้ไงเนี่ย พระเจ้า อันนี้ไว้ข้างล่างดีกว่า นี่คือ แล้วก็ไปตู้แซลมอนประจำวันก่อน ดูสิว่า มีเพิ่มมาหลายตู้วะเนี่ย ดูสิ จึ๊บ โอเค เราไปย่อยนะ ได้ลีโอนิดัสมาตัวหนึ่ง อีวานเดอะเทริเบิล ตัวอะไรวะน่ะ คาร์ดอะไรอ่ะ เดี๋ยวสิ ซัมมอนอินโฟ คาร์ดอะไรวะ ไม่รู้จักกับตัวนี้อ่ะ เลดอัพอนาตาเซีย ตัวนี้โอคิตะ การันตี4ดาวแน่ๆ ถ้าอันนี้อุ้ยอยากได้โนบุนากะ แรงนะอาจจะยื้อ โนบุนากะเบอร์เซอร์เกอร์ เซเบอร์โอคิตะอนาสตาเซีย อุ้ยแมวตีกัน เดี๋ยวสิ เอาดีวะ อาจจะมีเสียงแมวนิดหน่อย ขออภัย <laughs> ใครวะ มารัดที่3เอ้ยอลิซาเบธอลิซาเบธเหมือนจะมีอยู่ไม่ใช่ หรือเปล่า
いら
ดูก่อน เอลิซาเบธ โบซาลีบาโตลี อีราเช
そろそろクエストに戻る？
อันนี้เราใส่อ๋อ อัพ skill อัพ skill ทำอะไรวะ ไบนารี่บีทวัน เอฟเฟกต์ไวซัน อันนี้ apply กับ อันนี้อะไรเอ่ย สเตท apply poison ก็น่าสนใจนะ โลกัสตา
仕上がりは
แต่ไม่ค่อยได้ใช้แหละ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ตัวแรกๆ แต่อยากAscension ตัวนี้นะ Ascension Drago อ่ะ ต้องใช้อะไรเอ่ย ตัวไหน First Beast Gasto ไหน เพียว
いらっしゃい。ささ、ずずい遠くまで。退屈してたんだ。
เพียวปริซึม
話し合い。レアとつ
นี่มันแลปริซึม
まだ見て。交換交換
เพียวปริซึม
と。さて、何をご所望かな？
เพียวปริซึม เพียว นี่เหรอ นี่10อัน ไป เราเอาไปอัพไอ้ <laughs> ดาโก้ดีกว่า
いら
อยากให้มันแรงๆ ไปเลย Ascension อุ้ย3 ล้านเลยเหรอ เยอะจัง Beast ครับ Beast ตัวแรกของเรา น้อย Ascension ว้าว อะไรเนี่ย บอสซิลกินครับ The Saint of Sodom Dago State 3 Pico Ascension Skill ได้มา3เซนคอร์สแล้ว <laughs> อะไร อุ้ย อู้ เรามีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้อัพเป็น เควซันคอร์สอัพแล้ว กินโพกิ เออ นี่สิ อะไรมันชื่ออะไรนะ อ๋อ โอเค ไป let's go เฮ้ย
レベルアップやって。
อีโดจิ โด อะไรนะ ชื่อชินชูเทนโดจิ ยักษ์ ใช้ของ Ascension แค่อันเดียวเองเหรอ มีอะไรที่ยังไม่ได้อัพนะที่ปกติใช้ ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคลาสแพ้มาให้เล่นเท่าไหร่ อัพใครดีนะ ให้มัน Ascension แล้วใช่ เราต้องไปอัพเวล อันนี้เลือดหมื่นไหม มาชู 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 มาชูเลือดเท่าไหร่เอ่ย มาชูเลือดหมื่น <coughs> แต่ damage น้อยมาก เฮ้ย ขอให้ ไปอัพดาโก้นี่แหละ จบจบ มาเลย โอ้ จามเสียงมาก ชีวิต
足りぬ足りぬ。
มันตรักโถึงปะเนี่ย ถึงปะเนี่ย โอ้ ไม่ถึงวะเนี่ย จบละ หมดเลยเสียดายจังเลย มันจะเพิ่มให้ถึง90ไปเนาะ จึ๊ก
ためりか。
ไม่ถึง ขาดนิดนึง ขาดนิดนึง แล้วก็ อาร์เทเรียเลือด 15,000
仕上がり。
ต้องอัพ มอร์แกนปะ มอร์แกน มอร์แกนเลือด 12,000 damage 13,000 <coughs> คูลิน คูลิน มีแอคคาเนตเรื่องไหม เนี่ย ไม่ได้ เพิ่ม attack มันแสบ มีสองอันเอง ใส่ได้ปะ โอ้ใส่ก็ได้ จึ๊บ เออเป็น9,000เพิ่มมานิด <laughs> ไม่ได้ช่วยเลยอันนี้ยัดจอกเหรอ ยัดจอกได้เวล3เอ้ย92เออมันยัดจอกใครได้บ้าง มอร์แกนอะอยากยัดจอก เป็น92อืม อ๋อทำบะโมก็ต้องยัดจอก อ้าว เมดูซ่าก็ต้องยัดจอก มีตัวต้องยัดจอก เก็บละเก็บไว้กันแล้วกัน มีจอกอันเดียวเพิ่งเอาไปอัพเล่นหมดละ <laughs> อ๋อเออ ไปได้เวลาไปฟาร์มแล้วแล้วค่อยกลับมาหาอันนี้ ไป เรามาที่เรียกว่า เขาเรียกว่า ขี้เกียจดูอ่ะขี้เกียจดู cutscene อ่ะขอข้ามนะ <laughs> เกะกะเหลือเกินนะ Seven Singularity อะไรสักอย่างบาบิโลเนีย นี้เป็นคลาสอะไรวะ เอาออกก่อนได้ไหม โอเค หาที่ไว้ดีๆ มีเสียงหมาด้วย อืม Assassin คุยันสกายะ ต้องอะไรไปสู้นะ assassin อย่างเงี้ยนี่ไง ไหนๆก็ไหนๆละ ลองเอาไปตีดูดิมันจะแรงป่ะวะ มันจะดีป่ะวะ <laughs> section หนึ่ง ไม่รู้ไปดูขี้เกียจดู เคยดูในอนิเมะแล้ว ขออนุญาตเบาเสียงเกม อืม โวยสกายต้องเปิด
まあ大胆。目を背けないで。目障りですね。
ไป
死になさい。
吹っ飛びなさいませ。
ตัวอะไรวะเนี่ย คูดิน
いか目を背けないで。
นี่
後ろです。
ไอ เรื่องติดอันตี
分断する。
ไม่แรงเลยนะ หรือเพิ่งเวล60วะก็เลยไม่แรงนกกระข้างนะ เป็นว่าเราเอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว
手に入らない。
プロですから。
よく言いました。
毒です。おりゃ。
逃がすものか。
オラオラオラ。
ไม่แรงเลยไม่ถึงหมื่น ต้องไปอัพแหละโอ้ ยมอร์แกนจะตายแล้วไม่ต้องหรอก
いかほ
ตรงนี้ไม่ค่อยดี
どいかほど
ตรงนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
吹っ飛びなさいませ。ごめんあそばせ。バック。飛び跳ねますよ。バニーですので。
ขีสตาร์ดรอปเยอะๆ เอาละ มาละ
決まってきた。毒を盛ります。ええ、この子は。
さて、どこから潰したもの簡単に終わらないよう。
イノベーション始めます。
อะไรบ้าง
ええ、そのように。失礼。こちらの花、はい、NFS サービスです。もちろんお望みのままに。
ดีดีคี100%
よく言いました。
ご用件は？
逃がすものか。
โอ้ทีเดียวตาย
スタート。
โอ้ย คีแรงมาก คีแรงมาก โอเค ไม่ตีมอร์แกนรอด มอร์แกนรอด มอร์แกนรอด ไม่อยากได้ อยากได้อันนี้ เอาเป็นว่า
目を背けないで。
นี้ ไป
魔女ですの。アコード。
ไม่ติดกี้ เกินไปเปล่า คนไทยเกินไปหรือเปล่า การหายยังวะ เกิดใหม่ เอาตีใครตีมันนะ
ジャッジメントでございます。
開き湖
ไหนๆก็เทิร์นสุดท้ายแล้ว
来たれ。
スタンバイ、スライブゴー。
จัดมันเลย
派手にやっておしまいなさい。これがタマモ重工の優秀兵
ตายแล้ว
79式タマモタンクですの。
เฮ้ย ไม่ตายอยู่ ไม่ตายเฉย
それは絶えず見た滅びの家。最果てにありながら、
น้อย
鳥は明日を
แค่ทีเดียว
ロード・
โอ้โห
キャメ。
ดอกเดียวไปวัด
すべてすべて
คนอย่างสกายะแรงกว่า
ネロ様の安息のために。
เฮ้ยไม่ใช่ดิมอร์แกนแรงกว่า หรือเมื่อกี้มัน damage เท่าไหร่ <laughs> งงมาก ลอสลิตคูคามิลอตโท
うずきという言葉の由来の一つに、うずきの。
今回も。
ได้เพชรมา7อีกแล้ว สิ นี่ เราไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้เอาไปทำอะไรนะ เพราะฉะนั้นเราใช้มั่วครับ แจ็คเดอะริปเปอร์ ลืมไปเลยเนี่ยว่า อ๋อ รหัสนู้น มันอยู่รหัสนู้นนี่หว่า Assassin of Night City ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ เรามีหลาย ID ครับ
じゃあ、殺しにかかるよ。行くね。
手に入らない。
ข้ามลูก
いい判断です。いい判断です。死になさい。
อุ้ยโอ้ไม่
召し上げましょう。
เที่ยวเวลามอแกน
魔女ですの。多くの命を。
เฮ้ย ไปลูก
切るね。毒です。死ね。です。
นี่น้อย
直接やるです。ないどこにしてやるです。
จากเดอะริปเปอร์
生きる。
ไป ให้ปิดทีมันมีแต่การ์ดไอ้
えい。
การ์ดควิด
解体するよ。
เริ่มจากดาวคีชีเนี่ย
じゃあね、こっち。じゃあね。
โอ้ดาวคีดอก60อัน จะบ้า
簡単に終わらないように。さて、どこから潰したものか。
お母さん、いる？
เดี๋ยวนะอ่ะจึ๊บ มาเดียเดอะริปเปอร์
目を
行くよ。
เนี่ยดูดิ
背けないで。
ติดคี100%แต่เดียว
逃がすものか。目を背けないで。
แจ็คเดอะ
行くよ。
目を背けないで。
ริปเปอร์แหละ แจ็คเดอะริปเปอร์แหละ
魔女ですの。アコール。
ดอกเดียวไปหวัน ดอกเดียวหมาป้าไปหวัน แล้วมาเก็บคีเรตด้วยเหรอ <laughs> Phantom Battle โอ้ ตัวอะไรนี่ อุซุมกะลู
え、よくは。火の川どうぞ。
ว่า
決まってきた。
มีอะไรได้ปะ
霧の都
ไปจะ
にようこそ。
เราก็จะ
お母さん、いる？
กันเลย
暗き湖よ。
มาเรียเดอริ
殺しちゃおう。
来たれ、いい判断です。それは絶えず見た滅びのよう。
เลสเวต คาเมลอต
最果てにありながら、鳥は明日をし、ロードレス、キャメル。
ไม่แรงเลยวะ ทำไมรู้สึกเบาๆวะ หมอแกนเนี่ย
うわ無残についえて。宮崎。
มาเรียเดอะริปเปอร์
モルゴ。
เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย แล้วเลือดเหลือปิ่มหนึ่งอะ รอดไหมเนี่ยไม่น่ารอด
行くよ。
よく言いました。
シャー。
นี่ขนาด
逃がすものか。
โอ้หมอแกนไม่น่ารอดตรงนี้ เอาแค่ดอกเดียวนะ โอ้โดนซิลสกิล
毒です。
กันกำลังผมอะไรแย่มาก
プロ行くよ。
เอ้ยผมอย่าโอเครอดมอร์แกนรอด แค่นั้น
目を背けないで。
ฆ่าลูก
行くよ。
逃がすものか。
ไม่ว่า ผมว่าเรียบร้อย
やっと血がたぎってきたのに終わりだなんて。
แตกครับพี่น้อง วันที่ครับ
いつの世も反乱分子はものだ。
นี่แน่ เฮ้ยทำไม assassin ได้ใช้บ่อยจังวะ คามะแล้วกัน รอบนี้ ไปฮะ โอ้ Charting Target Changing Target Mid Battle
気乗りはしないんですけど。
手に入らない。
อือฮึ
目を背けないで。
はいはい。いいですよ。
死になさい。
優しくしてあげます。
โดนทีแม่งนาเดียว เฮ้ยกี่ตัวเนี่ยโอ้รีเมน8ตัวบ้าจริง
毒を盛ります。
目を背けないで。
ชินินาส
そんな、
いい判断です。
しょうがないなあ。
逃がすもの。
วะ
翻弄しますね。
モルゴー。
ตายหมด เสียดายไม่ได้เอาไอ้ ไม่ได้เอาการ์ดช่วยที่มัน
そんなに欲しいんだ。
เพิ่มเขาเรียกอะไรวะ เพิ่ม MP
はいはい。いいですよ。死ねです。こんなのがいいなんて。行きます。なるほど、なるほど。
น้องคามา เทพีแห่งความรัก
目を背けないで。
そんなに欲しいんだ。
逃がすもの。
こんなのがいいなんて。
แม่งเลย โลกาต้า ไปเลยครับพี่น้อง
いい判断です。
いいわかりました。
ติดคามา เอาไม่ใช่
毒を盛りましょう。皿に盛りましょう。悪食こそがローマの美食。食べて吐いてが美食の流儀。哀れな生贄、聖なる御手を愛しき陛下に捧げます。フェニスフック
ป้า ตีไปเลย ตายไหมนะไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วย คามาเหมือนจะเป็นอันติหมู่ปะ
命令があらば、撃ちますよ。
ใช่แน่นอน
でも、
อ้าว
どんな風になっちゃっても知りませんから。
โดนไปนะ
カーマサンモ
死になさい。